กับสาวปานกกอกนะคะเขา
เด็กอนุบาลพวกนี้นี่พ่อแม่ปล่อยนะ
ที่
ใจแตกอะ
ส่งทีมงานนะคะ พี่อิสระนะคะ FC ของพวกเรานะคะ FC ลุงป้านะคะ ส่งขึ้นรถนะคะ ทัวร์นะคะ ก็ ถึงเวลาที่ต้อง จากกันปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยเจอกันอีกค่ะ
เวลาจากกันก็คิดถึงนะ ก็เจอกัน ไป ก็คุณน่ะรอคุณน่ะเขาไปเร็วไปบอกเขาถ่าย คุณมาคอยถ่ายนี่เหรอ
ซาบซึ้งใจนะ ซาบซึ้งใจมากเลยนะพี่นะ
ไม่ ไปคุณไปบอกเลย
พี่ตังจ่ายหนูไม่ได้เลยนะพี่นะ
ไปเร็ว
กระเป๋าขาดแล้วปล้น
เขาบอกว่าถ่ายเมื่อคืนแล้ว
ใครบอกถ่ายตอนไหน
ของมัน
เมื่อคืนภาพที่ถ่ายกับป้าแตนน่ะเยอะๆน่ะ
ฮะ
ที่กลุ่มใหญ่ๆภาพมันสวย
คนละเรื่องนะแม่คุณเอ้ย
อันนี้ของเมื่อคืนนี่ของตอนเช้า อันนี้ถ่ายตอนเช้า
ไม่เพราะว่าคืนนี้เขาเก็บของอยู่อ่ะมันสวย
มันไม่สวยแล้ว
เขาเก็บของอยู่
นี่เขา ถ่ายปีหน้าปีหน้า ไม่ใช่เขาแค่จะรู้ว่ากลุ่มเรามาคนที่เขาไม่ได้ขายจะเอาสวยของนะจ๊ะพ่อคุณจ๋า
ไม่เป็นไร เอางี้ ใครอยากถ่ายรูปให้มาปีหน้า
ไม่ใช่ ไหนว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่า น้อย
ค่ะแล้วเจอกันนะคะพี่ปานีปีหน้ามาอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแบ่งป้าปาหน่อยเงินน่ะ แบ่งให้อันนึง แบ่งกันน่ะคนละอัน อันไหนแบ่งให้ป้าปานน่ะอ๋อโคตรฉลาดเลยนะ <laughs> แบ่งให้ป้าปานตัวเองสิอันหนูถือไว้ ไม่เอา <laughs> อยากได้สีแดงไม่ได้เหรอ ขอสีแดงชะ ให้ไหมสีแดงน่ะ โอ้ยมีกี่ที่นี่วะอันนี้ถือไว้เอาไป ชื่อนั่น เบื่อคนจน เบื่อคนจน แต่เล็กถ้าคนมีเงินนะเบื่อคนจน
แม่เดินทางปลอดภัยนะแม่นะ เออทำไมช่องเราอยู่ๆหมุนใช่ใช่เลยอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะป่ะ
ตอนมาได้หมวกตอนกลับบ้านหมวกหายทุกคน
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เขาปาร์ตี้กันหรือเปล่า
เขาปาร์ตี้กันเหรอลูก
โอ้ยมี ค่าขนมมีค่าขนมให้กับโชเฟอร์รถทัวร์
รักลูกค้าคนละครึ่งนะ
เออ เอ้ย
พวกเรานี่ช่างมีเล่นกันสนุกได้ตลอดเลยอะ
เออ
ไม่รู้จะจากกันแต่ละที
มีคนขับ
ค่ะค่ะค่ะ จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะแม่ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ได้ไหม เดี๋ยวจะรับแล้วก็ ก็เอา บ้านเลขที่
ขอบคุณพี่ชบาแก้วด้วยนะคะลิปสติกสวยมากน้องทาอยู่
ความรู้สึกเราอะ
ขอบคุณนะคะลิปสติกสวยมากจริงๆเออจริงจริง เหมือนว่ามันเคลือบปากด้วยนะ
เราจะเอามาให้แบบให้กลัวแบบ
อ๋อ
ไหนชบาแก้วกินปลาร้าเป็นด้วยเหรอ นี่เรามีปลาร้าลุงพลกลับด้วย ค่ะ
ฝากป้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่าร้องนะ
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ชนะโอ้ป้าชนะ
ค่ะ
ป้าลูกแต่พี่ทำไม
จะเรียกพี่ตลอด
ค่ะ
แม่ด้วยแหละ
เออ
แม่ทั้งป้า
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณป้าเดินทางปลอดภัยรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสดูแลอย่างดีประทับใจค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะไปชวนเพื่อนมา
นะคะนั่งรถมาไกลก็ขอบคุณนะคะที่มา
แต่เสียอย่างเดียวไม่ยอมมาของมาขายเลยมาแจก ของขายขายดีเลย
อะไรอีก
เอาตรงนี้หน่อย กดตรงนี้หน่อยโอ้ยสนุกสนานกันใหญ่แล้ว
เยอะ ถ้าเฟ
จะกลับแล้วค่ะ
แม่ลูกๆยังไม่ได้กอดแม่เลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลูกๆยังไม่ได้กอดแม่เลยนะ
เดี๋ยวเราไปทางนี้นะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทาง
จ้าขอบคุณมากนะรักทุกคนนะรักป้าแตนเป็นนานๆนะ
อย่าร้องนะ
ให้กำลังใจกัน
เอามาเด้อมาเด้อมากอดแม่
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้กอดแม่
กินอะไร โอเคโอเค
อ่ามีผัดไทย
อย่าลืมนะช่วยติดของฉันนะผัดไทยใส่
ใส่กุ้งใส่กุ้งไหม
ปู แต่ปูไม่ใส่
อ๋อใส่โอ้ยใส่ไปใส่กุ้ง
ค่อยมาเลี้ยง หนูยังไม่ได้บอกอีเลยต้องไปทานที่นอร์เวย์เท่านั้นโอเคได้ฉันมีโอกาสฉันไปอังกฤษไปไม่ไกลใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้กินเลี้ยงดอกไม้ได้
โอเค
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
โอ้
เฮ้ย
เดินทางปลอดภัยพวกเรากว่าจะจากกันได้นะ
กว่าจะจากกันนะ
ว่างั้นแหละ
ย้ายไปอยู่นาน
เออพวกเรากว่าจะเดินไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะ
กว่าแต่ละคน
รู้สึกมันลำบากแล้วกลับไปอยู่นี่เลยก็
เดี๋ยวก็ลงมาใหม่ เดี๋ยวก็ลงมาใหม่
เหลือแต่เราเนี่ยเข้าไปกันหมด มานะเป็นเมืองแม่ม่ายแล้วนะก็มีแต่ผู้หญิง
เหลือพี่เหนียวนึ่งมา มีแต่ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
เอ้าป้าสมคิดอย่าไปหลงไอ้นั่นขึ้นรถขึ้นรถ เออไม่อย่าไป
เห็นสาวๆไม่ได้กอดแล้วกอดอีกเลยไปเร็ว
ฟังกับยายสมอนมาก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายปีหน้ามาอีกนะคะ
ฝากป้าด้วยนะคะ
จ้า
เดินทางปลอดภัยค่ะ
โอ้โห
โอ้ วิ่งเลยยายสม
เนี่ยเขารู้จักประจบคนมีตังค์ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะครับ
เลยค่ะ
เดี๋ยวแกเดือนหน้าแกมาแล้วแกจะให้พาไปเที่ยว แกจะมาหาเดือนหน้าแก
FC จากไหนเนี่ย
ไปเที่ยวเดี๋ยวจะให้ไปรับที่สติ
อ้าวประตูปิดแล้ว
พี่เหนียวนึ่งขึ้นยัง ทำไมไม่เห็นพี่เหนียวนึ่งขึ้นรถ
ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะคะคณะทัวร์ นะคะ จงเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ
บ๊ายบาย ดูแต่โบกมือ โอเค แล้วเจอกันใหม่